เลขทดลองออก ระวังออกจริง สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม เชฟทิป Channel สำหรับ อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี พิเศษนะครับ เลขทดลองออก แต่ก็ระวังจะออกจริงนะครับ หลายๆงวดหลายๆครั้งนะครับ เลขทดลองออกให้โชคมาแล้วมากมายนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เอาละครับก่อนที่จะไปดูเลขทดลองออกนะครับ เชฟก็จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ อย่าลืมนะครับรับชมการถ่ายทอดสดสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดหนึ่งเมษายน ผ่านช่องทางของเชฟทิปคนเดิมนะครับ เชฟก็จะถ่ายทอดสดให้ได้รับชมนะครับ มารุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันนะครับ รวมถึงหวยลาวพัฒนานะครับ เชฟก็ถ่ายทอดสดทุกวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์นะครับ เริ่มถ่ายทอดสด สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ของทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์นะครับ ก็อย่าลืมรับชมกันได้นะครับ เอาละครับ ไปดูเลขทดลองออกนะครับ งวดนี้พิเศษนะครับ จะมีหมุนสังเกตดีๆนะครับ หมุนอยู่ สาม ครั้งด้วยกันนะครับ จะมีทดลองออกนะครับ หมุนอยู่ สาม ครั้งด้วยกันนะครับ ลองสังเกตตัวเลขดูดีๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการจำลองนะครับ ทดลองออกนะครับ ของจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงการจำลองนะครับ หรือว่าเป็นการทดลองออกนะครับ ก็ไม่ใช่การออกจริงแต่อย่างใดนะครับ ไปดูตัวเลขกันนะครับ จะเห็นได้ว่า อ่า คลิปนี้ อี พี นี้นะครับ จะพิเศษนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม นะครับ ครั้งแรกเลยที่เราเห็นผ่านหน้าจอก็คือ หก สอง แปด ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับ แล้วก็ทดลองออกหมุนครั้งที่สองนะครับ สี่ หก สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ นะครับ แล้วก็ปิดท้ายครั้งที่สามนะครับ สี่ หก สี่ เจ็ด เก้า หก นะครับ อันนี้เป็นเลขทดลองออกจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นเพียงการจำลองเท่านั้นนะครับ เอาละครับ เราก็จะมาดูการจำลองออกในแบบฉบับนะครับ ที่เชฟนำเสนอเป็นประจำนะครับ เลขทดลองออกแต่ระวังออกจริงนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับ สำหรับเนื้อหาวิดีโอนี้นะครับ เป็นเพียงการจำลองนะครับ ทดลองการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ซึ่งนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็นงวดของวันที่หนึ่งเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะมีเลขหน้า สาม ตัว สอง รางวัลนะครับ เลขท้าย สาม ตัว สอง รางวัล แล้วก็เลขท้าย สอง ตัวอีก หนึ่ง รางวัลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขทดลองออกนะครับ เอาละครับ ไปดูการทดลองออกกันนะครับ จะเริ่มที่เลขหน้า สาม ตัวนะครับ เลขทดลองออกเลขหน้า สาม ตัว งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เลขหน้าสามตัวหมุนสองครั้งสองรางวัล เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก แปด สอง ห้า แปด สอง ห้า ต่อไปนะครับเป็น เลขหน้าสามตัว ครั้งที่สองของงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายของเลขหน้าสามตัวนะครับ เลขหน้าสามตัวงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เอาละครับต่อไปก็จะเป็นเลขท้ายสามตัว เลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้งสองรางวัล เลขท้ายสามตัว งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ต่อไปเป็นเลขท้ายสามตัว งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครั้งที่สองซึ่งก็จะเป็นครั้งสุดท้ายของงวดนี้นะครับเลขท้ายสามตัว เลขท้ายสามตัว เลขที่ออก ห้า สอง เก้า ห้า สอง เก้า นะครับก็ออกครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเลขหน้าสามตัวและเลขท้ายสามตัวงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับต่อไปเป็นเลขท้ายสองตัวซึ่งก็จะหมุน หนึ่งครั้ง มีหนึ่งรางวัลนะครับ เลขท้ายสองตัว เลขที่ออก สี่ หก สี่ หก ออกครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเลขหน้าสามตัว เลขท้ายสองตัว และ เลขท้ายสามตัวต่อไปเป็นรางวัล ที่หนึ่งเลขทดลองออกงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขทดลองออก รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง แปด เอาละครับก็ ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเลขทดลองออก ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไปเป็นการทวนผลรางวัลนะครับ เลขทดลองออกรางวัลที่หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง แปดเลขทดลองออกเลขท้ายสองตัวสี่ หก เลขหน้าสามตัวแปด สอง ห้า เจ็ด สี่ ห้าเลขท้ายสามตัวเก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง เก้า เอาละครับในช่วงท้ายนะครับ ก็จะมีหวยซองมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับใบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นใบปลอมนะครับ ใบปลอมของแอดมิสเตอร์บอลนะครับ งวดที่แล้วใบปลอม ก็มีชุดหนึ่งที่เข้านะครับ เข้าหกสองนะครับ มีอยู่ใบหนึ่งนะครับ เมื่องวดที่แล้วมีใบปลอมสองชุดนะครับ ก็เข้าชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็หลุดชุดหนึ่งนะครับ งวดนี้มาที่ สองห้าสาม สองห้าหก แปดหกสอง เจ็ดแปดสอง แปดเก้าสอง นะครับ มาต่อกันที่แอดปีชานะครับ งวดที่แล้วเข้าหกสองนะครับ เข้าหกสอง ชุดสามตัวก็เสียดายนะครับ มีหกห้าสองนะครับ ก็เกือบจะได้สามตัวเหมือนกันนะครับ งวดนี้นะครับ หนึ่งเมษายนนะครับ ให้มาที่ เก้าสามแปด เจ็ดศูนย์สาม ห้าสามเจ็ด เก้าศูนย์ห้า สองตัวบนล่างนะครับ เก้าห้า ศูนย์ห้า ศูนย์สาม เก้าสาม เก้าแปด สามแปด ห้าสาม ห้าเจ็ด แล้วก็ สามเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางจากแอดปรีชานะครับ ใครที่ติดตามผลงานก็ลองเอาไปลุ้นกันดูนะครับ เอาละครับ มาปิดท้ายกันที่เลขสูตรลับนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เข้าตรงสำหรับ เจ็ดแปด และ หกสอง นะครับ แต่ก็อาจจะสลับกันอยู่นิดนึงนะครับ ให้บนลงล่าง ให้ล่างขึ้นบนนะครับ งวดนี้ปล่อยมาแล้วนะครับ สำหรับ หนึ่ง เมษายนนะครับ แปดเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ อันนี้คือชุดบนนะครับ ส่วนล่าง หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด นะครับ วิ่งบน เก้า วิ่งล่าง หก นะครับ เอาละครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสุดท้ายนี้ เชฟก็หวังว่าแนวทางข้อมูลตัวเลขที่เชฟนำเสนอ จะเป็นตัวเลขนำโชคให้สำหรับงวดนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ